จัดชุดสำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรนะคะ งบไม่เกิน 20,000 บาทนะคะสำหรับชุดนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดระนองนะคะ ลูกค้าได้ไปครบชุดแบบนี้ พร้อมนำไปประกอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 นะคะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100 แบบนี้นะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ด้านในของลูกเบรกทั้งสองข้างจะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้ค่ะ ความกว้างของเพลานะคะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึง1ด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะ ตัวเพลานะคะ ก็จะมีแป๊บเบรกแบบนี้นะคะ ติดมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1ลิตรก่อนใช้งานนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ เราขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปวางตำแหน่งเพลาวางตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยตัดต่อความยาวของเพลากลางนะคะ ให้เหมาะสมกับตัวรถแต่ละคันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเพลาท้ายรุ่นแบบคอยสปริงแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวรองเต้าแหนบที่จัดไปให้นะคะ ตัวนี้นะคะในการไปเชื่อมยึดติดกับเสื้อเพลานะคะ ก็จะทำให้ง่ายต่อการติดตั้งมากขึ้นนะคะ ลูกค้าจัดไปแล้วก็เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ3ชั้นนะคะ จัดไปพร้อมกับส่วนควบครบชุดนะคะ ตรงเตงแป้นรัดแหนบตุ๊กตาหลังนะคะ ตุ๊กตาด้านหน้ารองเต้าแหนบสาแหรกลูกยางหูแหนบครบชุดนะคะโชคใหม่1คู่นะคะ เกียร์ฝากแบบมีสโลว์1ตัว แล้วก็ตัวสโลว์หน้าเพลานะคะสำหรับเกียร์ฝากตัวนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปนะคะ เป็นแบบรูแกนสเตอร์ 17 มิลนะคะ ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์100 110 125 150 ซีซีนะคะ แบบนี้นะคะ ชุดคันโยกเกียร์นะคะ แล้วก็ตัวล้อค่ะล้อจัดไปเป็นล้อขอบ 14 นะคะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ4รู100 ค่ะ ซึ่งใช้กับเพลาท้าย S200 ที่จัดให้ไปได้เลยนะคะ จัดไปพร้อมกับยางดอกก้างปลาเบอร์ 6.00 ขอบ 14 นะคะ เป็นยางใหม่มือหนึ่งยางเรเดียนนะคะ แล้วก็ส่วนควบตัวนี้นะคะสำหรับการไปติดตั้งตัวเกียร์ฝากนะคะ เป็นยอย 20 มิล1ตัว แล้วก็บู 20 มิล1ตัวนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ งบไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ จัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยน option นะคะ อยากได้ล้อเป็นแบบไซส์อื่นนะคะ เป็นล้อขอบ 12 หรือว่าอยากเป็นล้อโตล้อแม็กก็แจ้งได้เลยนะคะ ตัวเกียร์ฝากนะคะ มีทั้งแบบ 17 มิลแล้วก็ 20 มิลลิเมตรนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวรถมอเตอร์ไซค์ที่ลูกค้าใช้นะคะ ต้องการใช้แบบไหนทักแชทแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ